โอ้โห iPad 20ซะด้วย
เอารุ่นใหม่เลย iPhone 17
แชะแชะแชะ
โอ้ยใช้ได้จริงๆ
ว่าไงไอหมูปิ้ง
ฮะ ไม่กินคั่วกิ้งเว้ยมันเผ็ดมีต้มจืดไหม
หน่อยแน่ด่าข้าหน้าจืดเหรอ เดี๋ยวมีไฟ
เงียบสิพวกเราจะฟังแนวข้อสอบแล้ว
วายเล่นเป็นเด็ก
ที่ไหนล่ะ ในนี้มี AirPods ซ่อนอยู่ต่างหากไม่ใช่ของเล่น
โห ดีดีดีแต่ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะ
ติดอะไรคะ
อืมไม่มีตังค์อ่ะ
เอามาก ก็รู้ว่าสวยไม่ต้องชม ฮะ อะไรนะ ปีหน้าฉันไปประกวดนางงามเหรอ อ๋อใช่เดี๋ยวไป
เจ้าอ้วนฝากเราซื้อขนมแล้วตัวมันหายไปไหนอ่ะ ดูไหมน่ะมันแอคอาร์ตมาละ
วันนี้ฉันมีเป้าใหม่ ฉันก็เลยไม่โชว์เจ้าชาย
ชายก็บอกว่าไม่เข้าใจ
วันนี้ฉันมีเป้าใหม่
อุ้ยรู้แล้วอ้าวคุณย่าซื้อมาให้เหรอ
เออดิ คุณต้องร่วมความสำเร็จของผมสิ
พอใจยังอ่ะ
เออโอเคละแต่เบาไปนิดนึง
อาห่วงอ่ะนะไก่เบาอาไก่เบา
โอ้โหขอเปิดหน่อยครับไม่อยากจะเอ่ยเลย
ก็ไม่ต้องพูดสิเดี๋ยวมันแกะซองก็ต้องโชว์อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ฉันมีเป๋าพิกาจู
นั่นไง
ฉันก็เลยมาโชว์เจ้าชายสวยเปล่าเพื่อน
อุ้ยฟุ้งฟิงเพื่อฟุ้งฟิง
ปากซอยเขาพูดอย่างนั้นเออขอบใจนะเรื่องหนมอ่ะ
แล้วตังอ่ะ
ก็ถือว่าเลี้ยงความสำเร็จกระเป๋าผมไง
อีกละ
ๆเอารุ่นน้องอยู่นั่นเองนี่เพียวริถ้าเราอยากให้รุ่นน้องเคารพอะนะก็ต้องซื้อของให้เขาบ้างอย่างเช่นเนี่ย
นี่มันกระดาษ
ถ้ามีเงินก็จะซื้อให้เขาไง
คุณนี่ช่างกล้าพูดนะยูมิ สั่งข้าวไข่ดาวจานเดียวยังสั่งข้าวเปล่าเพิ่มเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อให้เขา
อย่ามายุ่งรุ่นน้องเขาชอบแบบนี้ iPhone iPad เลยนะเว้ยมันจะวอบแวบฟอบแฟบขนาดไหน
หวัดดีครับคุณพี่
ดีครับพี่
ดีรุ่นน้องกินขนมไม่คิดจะแบ่งพี่บ้างเหรอ
มันมีชิ้นเดียวครับ
ไม่เป็นไรแต่พี่จะให้
นี่มันกระดาษเขาไม่เอาหรอก
อย่ามาตอบแทนน้องได้ไหมหล่อนอะนี่มาใหม่เลยนะพี่ให้เลือกว่าจะเอา iPad หรือ iPhone
ผมเอา iPad ครับโอ้โห iPad 20ซะด้วย
แล้วรุ่นน้องคนนี้ล่ะ
ผมเอา iPhone ครับเอารุ่นใหม่เลย iPhone 17 ทำไมมันกากๆอ่ะ
เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
สไลด์ก็ไม่มาไม่มีภาพอะไรเลย
คุณกดปุ่มโฮมหรือยัง
กดแล้วครับ
โถขายขี้หน้าไปแล้ว ยูมิไปเร็ว
อย่ายุ่งรุ่นน้องเขากำลังเพลิดเพลิน
ตรงไหน
อย่าลืมไปติดฟิล์มกันนะฟิล์มกันรอยอ่ะไปละ ขอให้เพลิดเพลิน
อะไรของรุ่นพี่เขาเนี่ย
เฮ้ยคุณใช้ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหนมไข่ เริ่มจากเปิดกล้องหลังที่ปุ่ม home แล้วก็ถ่ายไปแชะแชะแชะ
ถ่ายได้จริงเหรอ
ได้ดิกดปุ่ม home แล้วลั่นชัตเตอร์
กดปุ่ม home แล้วก็กดชัตเตอร์ โอ้ยใช้ได้จริงๆโอ้กินขนมดีกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ขยันมาสายกันจริงๆเลยต้องมานั่งจดแบบนี้เปลืองกระดาษโอ้ยแล้วมันไม่มีอะไรที่ง่ายๆกว่านี้หรอ
มีค่ะ งั้นครูส้มจีก็ต้องซื้อ iPad มาเหมือนพวกเรา
จะได้ไม่เปลืองกระดาษ
ลดโลกร้อนโอ้ ดีดีดีแต่ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะ
ติดอะไรคะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
เอามาก
ก็ครูไม่มีตังค์ไม่ผิดนะคะ
ติวข้อสอบกันพวกเรา
นี่หนูหนูรุ่นพี่ครูขอยืมสัก3 เดือนหน่อยได้ไหมคะ
เพื่อนหนูมีน้ำใจค่ะ
เฮ้ยถามกันก่อนสิ หลบสีเกะกะ
อุ้ย
อุ้ย
ยายโยมิเพียวริ
พวกแรงน้ำใจครูยืมไม่รู้จักให้ เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
จ้ะ
ว่าไงเธอครูยิ่งเซ็งๆอยู่ไม่มี iPad
นี่หนูมีให้เลือก มองทำไมคะน้ำใจจากหนู
โอ้ my god iPad 18 iPhone 16 มาไกลขนาดนี้แล้วเหรอ
ต้องอัปเดตกันหน่อยค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ในรถไฟ
หรือในภาษาปักกิ่งเรียกว่าอินเทนค่ะ
พูดมากจริงๆยายโกกิ
ยูมิ
ข้านึกว่าผงชุบแป้งทอด
โอ้ยรำคาญรุ่นพี่สองห้องนี้จริงๆเลยเถียงกันอยู่ได้
ครูดูสิคะหนูชื่อโกกิไปเรียกยูมิ
เธอชื่อยูมิ
อ๋อเออคนมันกำลัง angry อยู่อะ
Angry ฮังการีเฮ้ยทำไมไปไกลจังอะ
ป้าอยู่ฮังการีเหรอ
ไม่ป้าข้าอยู่บุรีรัมย์
งั้นฝากซื้อลูกชิ้นยืนกินหน่อยดิ
ไม่ไปซื้อเอง
พวกมันตลกโบ๊ะบะกันจังเลยอะวันนี้เรามาขายสวยไม่ได้มาขายขำ
เพราะพวกเราคือ
สามสาวคาวาอีคาวาอี
อีติดฟันหรือไง
โอ้ยไปเถียงกันที่อื่นครูจะทำงานและอีกอย่าง เอา iPad ของเธอคืนไปด้วยล่าสุดเนี่ยไปไปไป
ไม่คิดจะมีติดตัวไปสักเครื่องสองเครื่องหรอคะ
ดูแล้วทุเรศจังเลยไปเถอะ
พวกเราคือสามสาวคาวาอี้คาวาอี้จำเอาไว้ โอ๊ย
นี่สามสาวกุ๊กกุ๊กกู
คาวาอี้ค่ะ อย่าเรียกผิดอีกนะคะ
เชิญเข้าห้องค่ะ แล้วก็ไปติวกันที่อื่นไปเชิญ เถียงกันอยู่ได้นะคะ น่ารำคาญ
รำคาญแล้วก็บอกกันเด้อ พวกหนูคือสามสาวคาวาอี้
ไปกับไป ทุกวันนี้เทคโนโลยีการสื่อสารก้าวล้ำไปมาก รุ่นพี่ฟังไว้ให้ดีๆนะ แล้วแต่ก่อนพวกเรามีอะไร
จดหมาย
ถูกต้องค่ะ จดหมาย แต่ไปช้ามากก็เลยพัฒนาเป็นตู้โทรศัพท์
นี่ของฉันก็มีนี่
เอาไปให้แมวที่บ้านเล่นไป
อย่าห่วงเล่นกันค่ะ
เฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้นะแมวที่บ้านฉันไม่ได้เล่นแบบนี้
แล้วเล่นแบบไหน
ซากุชิ
โอ้ยเล่นหรูด้วย
รุ่นพี่ครับ มันคืออ่างที่มีน้ำวนใช่ไหมครับ
โอ้ยนั่นมันจากุชี่
เหรอครับ
เงียบสิพวกเราจะฟังแนวข้อสอบแล้ว
วายเล่นเป็นเด็ก
ที่ไหนล่ะ ในนี้มี AirPods ซ่อนอยู่ต่างหากไม่ใช่ของเล่น
โอเค อย่ามาเอา
ๆ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เราก็มีตังค์แต่แค่เงินเดือนยังไม่ออก สู้กันได้ไหมล่ะ ฮะ มันเทียบกันได้ไหม ถ้ามองกันขนาดเนี้ยนะ มาวิ่งบนหลังคาบ้านฉันเถอะ ก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ไง
ไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือยฟอกแฟบหรอกเว้ย
ทำไมอ่ะ
ใช้ในสิ่งที่เรามี
ประทานโทษเผอิญข้ามีแบบนี้ใจปะจบนะ
รุ่นพี่ครับทำไมไม่มีสายอ่ะ
เทคโนโลยีรุ่นใหม่อ่ะไร้สาย
ครับผม
ไม่มีก็ยังอิดได้อะ
ได้
ฟังนะคะ บางคนไม่สะดวกตู้โทรศัพท์สาธารณะก็จะติดโทรศัพท์บ้าน บางคนโทรศัพท์บ้านไม่สะดวกก็จะซื้อโทรศัพท์มือถือติดตัวค่ะ โทรศัพท์มือถือก็จะมีทั้งระบบสั่น หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะมีระบบเสียงตื้อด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 ื้อ
ไม่ใช่โทรศัพท์กระดาษโอเคปะฮัลโหลหุ้นขึ้นปะช้อนมาสัก50ตัว
ปลาทองเหรอ
อืมใช่ช้อนปลาลักเล่มาด้วยปลาทองมาด้วยตลกปะตลกไหมคิดว่าตลกปะคือลือเหรอ
ฮะทองลงเหรอซื้อมาสัก50แท่งสิ
ไอติมเหรอ
เออใช่วานิลากับช็อกโกแลตด้วยนะเฮ้ยพวกคุณน่ะไม่เข้าใจหรอกนะไม่มีเทคโนโลยีแบบพวกฉันน่ะ
ฉันไม่ได้บ้าจี้
เฮ้ย
ฮะเพชรเหรองั้นซื้อมาสัก5กะรัตสิจะมาทำแหวนใส่
ฝากซื้อกากเพชรด้วย
เออจะมาใส่ในสลามเฮ้ย อะไรอะไรกากเพชรอะไรฉันจะซื้อเพชรแท้
ที่เขาขายขนมหม้อแกงอะนะ
เออซื้อไส้เผือกกับไส้ถั่วมาด้วยนะเฮ้ยจะบ้าเหรอฉันไม่ได้จะไปเพชรบุรี
Hello what your name อีหยังนะมาขายแหนม แล้วขายอะไร หมูปิ้ง ก็บอกว่าไม่กินหมูปิ้งจะกินแหนมห่วยปลาร้ามัด เอาจบกันจบกันปลาร้ากับบ่มี บอกเป็นหยัง See you again goodbye เห็นไหมคะนักเรียน การสื่อสารก็จะรวดเร็วถ้าเรามีโทรศัพท์ อ้าวรุ่นน้องไปประดิษฐ์อุปกรณ์สื่อสารมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
ไม่อยากมาเจอหน้าสองโตนี้เลย
จะทำไงได้อะครูเขาสั่ง
บุลลี่บุลลี่แล้วคิดว่าพวกฉันอยากเจอเหรอ
หิวแป๊บเหรอ
โบจางเอ็งหิวแฟบเหรอ
จะบ้าเหรอคนอะไรกินแฟบ น้ำยาล้างจานว่าไปอย่าง เอาฮางก่อนไง เอาฮางหนึ่งกรึบ
เฮ้ยทำงานงั้นอ่ะเหม็นยากันยุงเหรอ
เออ ไข่จุด
โอ้ยหยุดเถียงกันค่ะ รุ่นน้องเขาประดิษฐ์ของมา เขาจะโชว์ เชิญ present ค่ะ
นี่คือสิ่งประดิษฐ์แก้วสื่อสารระยะไกลสามารถคุยโต้ตอบกันได้
แต่ต้องมี2คนในการทดสอบนะครับ ขอเชิญรุ่นพี่
เพื่อความสามัคคีแบ่งมากลุ่มละ1คน
คงไม่ใช่ฉันหรอก อ้าว
เชิญค่ะเพียวลี
ค่ะ
อย่าผลักนะ
โบจังอยากทดลองหน้าดู
คือ
เฮ้ยอย่าดึงแรงดิเดี๋ยวเชือกหลุด ยังไม่สวยยังไม่สวยยังขี้เล่
ฮะว่าไงนะ ก็รู้ว่าสวยไม่ต้องชม ฮะ อะไรนะ ปีหน้าฉันไปประกวดนางงามเหรอ อ๋อใช่เดี๋ยวไป
ฮะ เอ็งด่าฉันเหรอ อะไรนะ ให้ฉันไปสุโขทัย ฉันไม่ไป ฉันไม่มีรถ
ว่าไงนะ ฉันไม่กินสับปะรดมันจี๊ดฟัน มีมะม่วงไหม ว่าไงมีมะม่วงเปล่า
ฉันไม่ได้ใส่เสื้อสีม่วง
เอ้ยอะไรกันเนี่ยพวกเธอ คนหนึ่งพูดอย่างแล้วก็ฟังอีกอย่างหนึ่งมาเปลี่ยนคนเลยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยฉันอยากกินต้มยำ
ฉันไม่กินส้มตำ
โอ๊ยพอค่ะพอค่ะเข้ามาเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน ของเด็กชายกาย แบ่งฝั่งมาคนละหนึ่งค่ะ
ก็บอกจะกินต้มยำ
ฉันไม่กินส้มตำ
พอมาเก็บเข้าที่ไป
ค่ะ
คนต่อไปเชิญ
ยังจะมองใครอ่ะ
หัวสบุยเลย
ดักออกไป
มัวแต่ใช้คนอื่น
อาณาเขตของข้าเอ้ย
โอ้ย
คนนะไม่ใช่กองขี้หมา
เชิญค่ะ
ฉันจะเอาแก้วนี้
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 โยเดี๋ยวขาดค่ะเอาไป เชิญ
ว่าไงไอหมูปิ้ง
ฮะ
ไม่กินคั่วกิ้งเว้ยมันเผ็ดมีต้มจืดไหม
หน่อยแน่ด่าข้าหน้าจืดเหรอ เดี๋ยวมีไฟ
ไม่ข้าไม่มีไฟอยากกินอะไรบอกมาดิ
ไล่ข้าไปตรงนู้นดีเหรอ งุนงิดสะกิดได้นะ
บอกไม่ผิดหรอกถามว่าจะกินอะไร
จะกินอะไร โอ้ยด่าข้าวไม่ขี้ใครเหรอ
อุ้ยอะไรของพวกเธอเนี่ย
ครูขามันด่าหนูค่ะเมื่อกี้
ด่าอะไรถามว่าจะกินอะไร
โอ้ยจบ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 ค่ะคลิปนี้เจอกัน EP หน้าค่ะ
ฮะอะไรนะครูส้มจีนอยากกินมาม่าไปซื้อหน่อยดิ
ไม่อนาคตข้าจะเป็นซุปตา
โอ้ยซุปหน่อไม้มากกว่า
หนูไม่กินค่ะซุปหน่อไม้อะ
ที่อย่างเงี้ยได้ยิน
สนุกไหมครับซีรี่ย์รุ่นพี่รุ่นน้องตอน
รุ่นพี่รวย vs รุ่นพี่จน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
iPad กระดาษมีรุ่นอะไรบ้าง
มันน่าใช้มากเลยนะ
เอ็งเก็บไปเล่นที่บ้านคนเดียวไป
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ